คือเอาจริงตอนนั้นอะเบลอะถ่ายละครสองเรื่อง แล้วก็หนังเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องคือคือเบลแบบพยายามหาคิวให้ได้จริงๆเพราะเบลอะอยากเล่นแล้วแบบมีนักแสดงแบบแก๊งตอนแรกก็รู้แต่ว่ามีแก๊งนาคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอเออส่งทรีทเมนต์ส่งเรื่องย่อมาแบบไม่เล่นไม่ได้คำนี้เลยจริงๆนะเออแล้วนี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า เออว่าแบบ
มันมีหลุดบ้างมาเพราะแต่ละคนเขาก็ต้องเล่นนอกบทกันทุกคนเลย
เออไม่ไม่น่า
คือก็มีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันไม่ซีเรียสหลุดในฉากนั่นแหละแล้วเขาก็ใช้อย่างนั้นนะคะ
เอ
ใช
เราเราตั้งรับกับกับมุกที่พี่ๆเขาส่งมายังไงไหมอะ
่ คือพี่ๆเขาซ้อมกันก่อน
อืม
เห็นแบบนี้นะคะคือเขาต้องซ้อมให้มันโบ๊ะบ้านึกออกไหมก็แบบเขาจะนั่งล้อมวงกันเลยนะคะก็มีแบบพี่ยอดก็คือโปรดิวเซอร์แล้วก็
อ่า อ่า
พัฒนาบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มานั่งล้อมวงกันแล้วก็ลองโบ๊ะบ้ายังโบ๊ะบ้ายังแล้วเขาจะฟังแบบถ้ายังไม่สนุกอ่ะเปลี่ยน
ค่ะ
อ่า
แก้บทเยอะมาก
อ่า
ระหว่างถ่ายหน้าเซตค่ะ
เรา เราช่วยออกแบบมุกไหมคะ
ก็มี
มี create
อ่า
กราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่
อ่า
อ่าโอเค
ได้โปรโมทด้วยนะอันนี้
ใช่ แล้วฉากนี้ก็ตลกมากด้วยเอาจริงแบบสนุกทุกฉากเลยอ่ะฉากที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังสนุกเลยค่ะ
มันหลุดขำไปเยอะไหมคะระหว่างที่ถ่ายอย่างเราเอง
เออ
ก็ของเบลจะขำหลังจากหลังจากหลังจากคัดเออแบบขำตัวเองทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโธเบลล่า
เอออยู่กับโคลนกับควายเป็นยังไงคะเรื่องนี้
ก็ดีค่ะก็ไปถ่ายกันแบบธรรมชาติธรรมชาติทุ่ง
อ่า
จ้ะ
นาเออ
อ่า
อืม
ไม่มีตึกเลย
อ่าก็เรียกว่าไม่กลัวเลยแบบความเป็นซุปตาของเราที่มีอยู่
พี่พีหันหน้ามารับมงหน่อย
ก็ต้องเต็มที่อ่ะเบลอยากให้คนสัมผัสจริงๆแล้วก็เบลอยากเต็มที่กับหนังเออบทนำเรื่องแรกของเบลด้วยค่ะ
เออ
พอเราเต็มที่แล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบรอลุ้นไหมควรจะติดตาม
รอลุ้นค่ะรอลุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ดูค่ะได้ดูพร้อมทุกคน
ค่ะ
ก็เลยลุ้นเป็นพิเศษค่ะ
คาดหวังเรื่องรายได้ไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรอย่างนี้เลย
เบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแค่แบบว่าเอ้ยเต็มที่แล้วถ้าคนที่คนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะแล้วก็เอ่มทำเต็มที่มากจริงๆ
มันเป็นเพราะว่าเบลทำแบบเรตติ้งสูงละครก็เรตติ้งสูงอะไรอย่างนี้เพราะภาพยนตร์มันก็ต้องแบบตามกันไปหรือเปล่า
เออ คนก็เลยแบบ เออ
ไม่หรอกนะ
อย่ากดดันน้อง
โอ้ยแต่ได้ก็ดีอะ
เออ
ถ้าได้ก็ดีค่ะ
มีไปบนมั้ยมีไป
บนบาน
เออมีบน
บนมั้ย
ไหมคะ
ไหมคะ
ไปบนเล่นของ
ส่วนมากเขาบนกันนะ
ไม่มีค่ะไม่มีแบบจริงจังแต่ว่าคิดในใจ
อ่านั่นนะ
อธิษฐานในใจ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปสวดมนต์เลยนะ
เออ
เออ
แสดงว่าก็จะอธิษฐานในใจว่าถ้าถึงร้อยล้านก็มีเตรียมแก้บนไว้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่แบบขอเลย
เริ่มแล้วเริ่ม
ขอเลยค่ะ
ค่ะ เออพี่เวียว่าไงบ้างคะเขาเห็นทีทรง teaser แล้วไหมคะเออ
เออเพราะว่าเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาเขาก็เล่นแต่เออทุ่งนามา
เขาก็เล่นแบบแนวแนวแนวนี้
ค่ะ บอกว่า ซี จี สวยค่ะ
ไม่ชมซีจีเหรอ
อ๋อชมจระเข้
ชม ซีจี ค่ะโอ้ซี
ชมจระเข้
จี เขาสวยดีเนาะ
จริงเหรอ
แล้วข้ามหนูไปเลยอะคือเหมือน
แล้วเขาไม่เห็นเราในฉากเลยเหรอ
เออ สมบุกสมบันอยู่นะ
ไม่รู้อะเบลไม่รู้ว่าเขาเก็บอาการหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนั้นเบลทำงานเยอะแล้วคือถ่ายถึงปีใหม่เลยอะค่ะแล้วก็คือแก๊งแบบพี่ๆนะนะเขาก็เคลียร์คิวมาคือช่วงปีใหม่ก็งานเยอะใช่ป่ะคะก็แบบทำงานกลางคืนแล้วก็มาถ่ายที่กองถึงหกโมงเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็รันต่ออย่างเงี้ยถึงบางทีหกโมงเย็นบางทีถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ โอ้ โห อืม ค่ะ
ค่ะคือทุกคนแบบเต็มที่จริงๆอ่ะ
เจ็บตรงเจ็บตัวอะไรจากเรื่องนี้ไหมคะ
เกือบทุกวัน จริงๆค่ะบางทีก็เป็นที่ ตัวเองเนี่ยแหละ ยิงธนูก็มือแหกแล้วอะเอาจริง
ค่ะ
แบบแล้วก็เออลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสถานที่จริงหมด
ทุ่มสุดตัว
ใช่ค่ะ
มันมีสิ่งที่เรากลัวบ้างไหมอะเบลกับเรื่องนี้
คือตอนแรกเรากังวลเรื่องการถ่ายใต้น้ำแต่ปรากฏว่ามัน flow มาก
เออเรา
เอาไปเรียนดำ
เออ
ไปฝึกหรือยังไงคะ
น้ำ
อันนี้ก่อนเรียนอ่
อ่า
อ๋อตอนนี้
าแล้วก็ลงไปถ่ายจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะจะชวนพี่เวียร์มาดูไหมคะ
อันนี้ชวนพี่เวียมาดูไหมเนี่ย
ทีนี้
ชวนค่ะชวน
เอ้ย
วัน
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
วันวันนี้เขามาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะ
แต่ชวนแล้ว
ก็คือเก็บบัตรเอาไว้ให้
ดักหน้าโรง
แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่ามาหรือเปล่า
เออ หรือว่าต้องให้ไปเหมาโรงรอบหน้าด้วย
เบลเหมาลงกับแฟนคลับแล้ว
เอ้ ยเออ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เหมาลงกับแฟนตัวจริงเนาะ
ไปมาดูด้วยกันไหมคะ
แล้ว
อ้า
หรือว่า
ไปไปเนาะ
หรือว่าหรือว่าต่างคนต่างเหมาไงเออแฟนคลับเยอะ
แฟนมีตเหรอ
อ่ะเบลฝาก
มีเซอร์ไพรส์เยอะมากด้วยนะคะสำหรับ อีเรียมซิ่งค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์ไทยน่ารักน่ารักค่ะ
อ่า
ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ เข้าฉาย สิบเก้า ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ่า
อ่าโอเคโอเค
โอเคขอบคุณ
เอ๊ขอบคุณค่ะขอบคุณเบลค่ะ
ค่ะ ไออินเสิร์ตหนึ่งลูก
นี่ที่เป็น after party เลยอะ